สวัสดีค่ะ อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ สวัสดีค่ะ อาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ วันนี้จะมาให้ดูโพยก่อนนะคะ ถึงให้เห็นหน้าเนาะนะคะ เราจะเห็นว่าในช่วงของสามตัวบนเดือนมกราจนถึงธันวาปีหกห้าเนี่ย เลขสามตัวเลขวิ่งที่อาจารย์เคยให้อยู่อะค่ะสามตัวนะคะ ในแต่ละรอบเราจะเห็นว่าตัวแดงหมายถึงเลขที่เข้านะคะ ตัวแดงหมายถึงเลขที่เข้าเนาะนะคะ ในงวดของวันที่สิบเจ็ดอ่ะเอาทีละตัวเนาะในงวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ อาจารย์ให้สามตัวคือห้าสี่สองออกหนึ่งห้าเก้าแล้วก็เก้าสองนะคะ ออกทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์อาจารย์ให้สามห้าหกออกสามศูนย์แปดและสามสิบนะคะ วันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์อาจารย์ให้เจ็ดห้าสี่ออกห้าเจ็ดเก้าแล้วก็ห้าเจ็ดนะคะ ในวันที่หนึ่งอาจารย์หนึ่งมีนาอาจารย์ได้ให้สองหกเจ็ดนะคะ ออกเก้าศูนย์ห้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดในวันที่ สิบหกมีนานะคะ อาจารย์ให้ห้าหกสองออกแปดหกเจ็ดแล้วก็ศูนย์สามนะเลขที่ออกก็คือตัวแดงนะคะ แล้วก็วันที่หนึ่งเมษาอาจารย์ให้สองห้าหกออกออกหกหนึ่งแปดนะคะหกไปอยู่ในหลักร้อย วันที่สองพฤษภานะคะ อาจารย์ให้สามสองเจ็ดออกหกสี่สองนะคะ นี่เข้าเต็มๆเลยนะ แล้วก็วันที่สิบหกพฤษภานะคะ อาจารย์ให้สองหกเจ็ดออกศูนย์หนึ่งสองแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างล่างออกศูนย์หก งวดนี้อาจารย์ให้ห้าหกเจ็ดเรามาดูกันนะคะว่างวดนี้เลขวิ่งของอาจารย์จะเข้าอยู่อีกหรือไม่นะคะ โอเคค่ะ น่าชื่นใจนะคะ ประมาณนี้เนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะ อาจารย์ให้ดูโพยนะคะ ให้ดูโพยค่ะนะคะ เป็นสถิติของปีนี้ปีอื่นๆยังไม่นับ <laughs> เอาแค่ปีนี้นะคะถ้าทำเยอะเดี๋ยวมึนนะคะ เอาแค่ปีนี้นะคะ เราจะเห็นสถิติเลยว่าปีนี้น่าสนใจขนาดไหน โอเค สุดยอดนะว่างั้นเลยเนาะนะคะ แล้วก็ เราจะทำอย่างนี้ให้ดูเรื่อยๆว่าเลขวิ่งของเราเป็นอย่างไรนะคะ บางท่านบอกว่าเลขวิ่งอะไรของอาจารย์ไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะเลขวิ่งคืออะไร นะคะ อย่างงวดนี้นะคะ งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะ งวดของวันที่สิบหกอุ๊ย งวดของวันที่สิบหกพฤษภาคมนะคะ อาจารย์ให้เด่นคือสองหกเจ็ดนะคะ ก็เลขที่ออกคือสองหนึ่งหนึ่งสองนั่นเองนะคะ แล้วก็สามตัวบนก็คือสองสี่เจ็ดนะคะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะคะก็คือสอง สามหกนะคะ อีกชุดหนึ่งก็คือ เจ็ด เจ็ด สาม หก นะคะแบบนี้ค่ะซึ่งอยู่ในสามตัวที่อาจารย์ให้ทั้งหมดเลยนะคะถ้าท่านจับสถิติได้จะบอกได้เลยว่าท่านสุดยอดจริงๆนะคะไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าเลขของเราเนี่ยไม่ได้มาจากการเอาหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองหลักร้อยคูณบวกหลักสิบไม่ใช่ของเราจะมาจากดวงดาวในวันนั้นที่จรมาว่าความน่าจะเป็นของมันน่าจะออกตัวนี้นะคะ ซึ่ง สมาชิกหลายท่านอาจจะงงอยู่เอ๊ะเธอเป็นใครก่อนจะไปมากมายขนาดนั้นเรามาทักทายกันก่อนแล้วกันนะคะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์และเป็น ผู้ช่วยผู้ที่ปรึกษาให้กับสมาคมโหราศาสตร์และนักพยากรณ์รวมไปจนถึงเป็นผู้อำนวยการของชมรมโหราโพธิญาณนะคะประมาณนั้นเลยเนาะนะคะแต่ว่า ในศาสตร์ของโหราศาสตร์ของเราเนี่ยนอกจากจะเอามาไว้พยากรณ์อย่างเดียวแล้วยังไม่เพียงพอเรายังเอาศาสตร์ของโหราศาสตร์ไทยเราเนี่ยไปใช้คำนวณตัวเลขได้ด้วยไอ้ยะนะคะจากดวงดาวที่มันเหินเข้ามาว่าดวงดาววันนั้นมันจะเป็นอย่างไรแม่นยำขนาดไหนก็บอกได้เลยค่ะว่าอาจารย์ต่ายก็น้องๆน้องๆเซียนทั้งหลาย <laughs> ต้องพูดอย่างนี้นะคะต้องถ่อมตนนิดนึงเนาะแต่ไม่น้อยหน้าใครอย่างแน่นอนค่ะนะคะก็จากสถิติที่เราจับมาอย่างเมื่อกี้ที่ที่โชว์ให้ดูนะคะเลขสามตัวของเราไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะประมาณนั้นเลยเนาะและเข้าทุกงวดด้วยนะคะสังเกตเข้าทุกงวดค่ะนะคะแต่ อาจารย์พูดเกริ่นมาอย่างนี้หมายความว่ายังไงก็กำลังจะเกริ่นว่า ขออนุญาตว่าวันนี้อาจารย์ให้เด่นที่เลขสองใช่ไหมอ่านะคะ ก็กำลังจะเกริ่นว่าสมาชิกของ วี พี เราเนี่ยงงนะคะงงกับการดูสูตรนะคะก็เข้าใจอยู่นะแต่มัน มันก็ไม่ยากนะทำไมถึงงง <laughs> อาจารย์ก็สงสัยตัวเองแล้วก็ต้องกลับมาอธิบายแล้วเจออย่างนี้ทุกรอบด้วยนะคะที่เจออย่างนี้ก็หมายความว่ามักจะเป็นคนใหม่ๆอยู่เสมอๆไม่ใช่คนเก่านะคะคนเก่าเก่งอยู่แล้วนะคะก็เลยต้องมาอธิบายให้ชี้แจงให้อีกทีหนึ่งนะคะประมาณนี้เนาะ กลุ่มของ วี พี นะคะอาจารย์จะบอกเลยค่ะว่างวดนี้เด่นที่เลขสองอาจารย์จะพูดอย่างนี้เลยดังนั้นแล้วก็กันไว้เลขหนึ่งแต่ความน่าจะเป็นมันน่าจะมาเลขสองมากกว่าคุณก็ไปดูที่ล็อกสองสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้ง นะคะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนซึ่งงวดนี้ไปดูที่ล็อกสองค่ะนะคะอาจารย์ให้สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์หมายความว่าเลขนี้ งวดนี้เลขที่น่าจะมาคืองวดนี้นะคะและเป็นตัวแรกเลยด้วยซ้ำนะคะคือสอง หนึ่ง ศูนย์แต่เลขที่ออกคือศูนย์ หนึ่ง สองนั่นเองค่ะนะคะแต่ถ้าเป็น อ่าสูตรสูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งสามตัวบนและสามตัวล่างด้วยนะคะสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะซึ่งถ้าคุณไปดูที่ล็อกสอง นะคะ สูตรหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณ สิบถึงสิบสี่ ตัวเท่านั้นและคุณหาดาวดับไปตัดเพื่อให้ตัวเลขมันน้อยลงเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าในสูตรสองของเรานะคะในสูตรสองของเรา ในสูตรสองของเรานะคะ อ่าเป็นเป็นแนวนอนอย่างนี้เนาะสูตรสองของเราจะเป็นแนวนอนซึ่งหมายความว่าสูตรสองของเราเนี่ย เลขที่ให้ก็คือสอง หนึ่ง ศูนย์แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณได้เลขเด่นๆมาเช่นคุณรู้ว่างวดนี้มีศูนย์คุณไปดูที่ล็อกศูนย์นะคะในสูตรสองนะ คุณคุณไปดูที่ล็อกศูนย์แล้วมันจะเขียนว่าศูนย์ หนึ่ง สอง สามตัวตรงๆเลยค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณคิดว่าหนึ่งมาแน่นอนงวดนี้อ่ะมาแน่นอนคุณไปดูที่ล็อกหนึ่งนะคะมันก็จะเขียนว่าหนึ่ง ศูนย์ สองแบบนี้ค่ะซึ่งมั่นใจและแน่นอนว่าเข้าทุกงวดนะคะยืนยันฟันธงสำหรับสมาชิกใหม่ๆนะคะที่ยังงงๆอยู่น่าจะเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะประมาณนี้นะคะขออธิบายอย่างนี้กันละกันนะ แล้วก็ชี้แจงไปเมื่อเมื่อสักครู่นั้นเพื่อใบนี้นะคะเพื่อให้เป็นการตอกย้ำหรือมั่นใจว่าเลขของเราไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสูตรของส่วนของ วี พี ก็ต้องมั่นใจแน่นอนค่ะว่างวดนี้รวยกันหลายคนแต่ว่าไม่มากต้องบอกเลยว่าไม่มากเหตุผลเพราะว่าเลขไม่สมควรออกก็ออกเลขพี่น้องอะค่ะศูนย์ หนึ่ง สองอย่างเงี้ย เอออยากร้องไห้ เนาะนะคะแต่ก็ขอให้สู้กันต่อไปนะคะเพราะว่ามันเป็นหนทางเดียวที่ทำให้พวกคุณมีรายได้เพิ่มขึ้นมาหรือลดลงไม่รู้นะคะแต่มันบางคนก็รวยนะคะรวยขึ้นมาได้เนาะอย่างอาจารย์จันก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเรื่องตัวนี้เลยนะคะประมาณนั้น ต่อไปเรามาดูสถิติของเลขดับล่างกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต เอาไว้นี่ อ่า อ่าเลขดับล่าง นะคะเลขดับล่างเนาะงวดของงวดที่แล้วนะคะงวดวันอ่างวดที่แล้วงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเลขออกศูนย์ หกไม่มีนะคะศูนย์ หกตึ๊ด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 ไม่มีค่ะก็แสดงว่าดับล่างของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วเอาอยู่อีกแล้วตลอดตลอดเลยนะคะประมาณนั้นก็ ถ้ามันเลขมันไม่ออกพิสดารเกินเกินไปอาจารย์ว่าเลขของอาจารย์อั้นอยู่นะคะประมาณนั้นแต่งวดนี้ก็ต้องสารภาพบาปนะคะเพราะว่านี่ นะคะเพราะว่ามันเป็นเลขที่ไม่น่าออกก็ออกเลขพี่น้องเลขศูนย์ หนึ่ง สองอ่ะสถิติยากมากนะคะเนาะ สองสามปีสี่ปีจะมีสักครั้งบางทีห้าปีด้วยซ้ำเนาะเลขไม่ควรออกก็ออกนะอ่ะเลขดับบนค่ะมันอาจจะสมควรตอนนี้แล้วก็ได้นะเลขดับบนงวดนี้ก็ต้องขออโหสิด้วยค่ะงวดนี้เอาไม่อยู่นะคะเด็กหนึ่งสองเลยนะคะประมาณตัวแรกเลยเนาะน่าอับอายใครที่หน้าอายอายนะคะไม่เป็นไรค่ะงวดต่อไปจะพยายามทำให้ดีขึ้นกว่านี้นะคะก็หนึ่งสองสองเอ่อหนึ่งสองตัวแรกงวดนี้ดับบนเอาไม่อยู่นะคะ ต่อไปค่ะเลขทักษะพารวย สีชมพูนะคะเป็นออมสินสีน้ำเงินคือรัฐบาลนะคะงวดนี้วันอาทิตย์ได้หนึ่งเก้าค่ะแล้วก็วันศุกร์ได้หกศูนย์ออกศูนย์หกค่ะก็อย่างน้อยเป็นแนวทางสำหรับท่านที่แบบ ไม่รู้จะเล่นอะไรอ่ะ ไม่รู้ยังไงจะเล่นยังไงก็เล่นวันเกิดของตัวเองไปละกันนะคะอย่างน้อยเป็นไกด์ไลน์แต่จากที่จับมาหรือสังเกตมาเราเห็นอยู่เรื่อยๆนะคะว่าเลขทักษะพารวยของเราไม่ธรรมดาค่ะเข้าอยู่ตลอดเวลาเนาะนะคะโอเค ต่อไปค่ะเลขพระเอกของเรา <laughs> เลข อ่ะก่อนจะไปเลขพระเอกของเรา <laughs> นะคะเราคงอาจจะมาคุยกันเรื่องของงานบุญกันก่อนเนาะ มีงานบุญเข้ามานะคะเกี่ยวกับเรื่องสร้างพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมที่ วัดคงคูนะคะท่านที่บริจาคเงินมาหมื่นหนึ่งหรือ ห้าพัน อาจารย์ได้สลักชื่อให้เรียบร้อยแล้วนะคะประมาณนั้นเนาะก็ประดิษฐานอยู่ที่วัดคงคูนอกจังหวัดพิจิตรนะคะเรียบร้อยอาจารย์ในเดือนนี้อาจารย์ไปพิจิตรสองรอบนะคะเพื่อไปตรวจสอบงานนะคะเพื่อจะได้มาแจ้งให้กับแฟนคลับของเราว่าตอนนี้งานของเราไปถึงไหนแล้วนะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็ ในเรื่องของปู่ฤาษีก็ดีนะคะรวมไปจนถึงพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกนะคะรวมไปถึง งานสร้าง เขาเรียกเจดีย์เจดีย์วัดคงคูนะคะเอาไว้เดี๋ยวอาจารย์จะประมวลภาพให้ดูนะคะว่าตอนนี้เราทำไปถึงไหนแล้วก็ เราคงอาจจะต้องหันไปทำวัดอื่นมั่ง <laughs> เพราะวัดนี้เราทำเยอะละนะคะเราอาจจะหันไปทำวัดอื่นมั่งเนาะนะคะแต่ เเห็นเจ้าว่าท่านพูดไว้ว่าจะทำมังกรล้อมรอบองค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมหน้าตักประมาณสิบห้าเมตรนะคะประมาณสิบห้าเมตรใหญ่มากเนาะสูงอ่ะสูงเก้าเมตร เก้าจุดเก้า เมตรถ้าจำไม่ผิด นะ กว้างสิบสี่ กว้าง สิบสี่จุด ห้า สิบสี่จุดเก้า มั้งอาจารย์ไม่แน่ใจตัวเลขละมึน <laughs> นานก็เลยมึนก็ประมาณนี้นะคะก็ประมาณตีคร่าวๆก็คือสิบเมตรคูณสิบห้าเมตรก็แล้วกันง่ายๆจำไว้ง่ายๆเลยนะคะโอบล้อมองค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมสวยงามมากนะคะงดงามสวยหลายนะคะแล้วก็มีคนเข้ามาแวะชม แล้วก็เตรียมที่จะทำลานเอาไว้กราบสักการะกันละนะคะท่านใดสนใจก็ขอเชิญเลยนะคะองค์ใหญ่มากๆนะคะแล้วก็ ตอนนี้เห็นท่านว่าจะทำมังกรล้อมรอบถ้าใครอยากร่วมบุญก็ขอเชิญนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะรวบรวมปัจจัยถวายให้หลวงพ่ออีกทีนึงแต่ก็ดูปัจจัยก่อนว่ามีคนร่วมบุญเท่าไหร่นะคะประมาณนั้นนะโอเคค่ะนะก็ ส่วนเรื่อง ก็อนุโมทนากับบุญแล้วก็ ขออนุญาตคือบางทีท่านบริจาคมาบางทีเงินมันเหลือนะคะจากงานนู้นจากงานนี้อาจารย์ก็สะสมรวมๆกันก็ไปทำวัดนั้นทีวัดนี้ทีล่าสุดอาจารย์ก็เอาพัดลมนะคะถวายพัดลมแล้วก็ข้าวสารอาหารแห้งนะคะ น้ำท่าต่างๆเนี่ยเอาไปถวายที่ วัดเนินมะปรางด้วยนะคะเพราะว่าอาจารย์เห็นพัดลมพระเกจิอะค่ะเนาะอาจารย์ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันเพราะไม่ได้ขออนุญาตท่านนะคะ มันเป็นความตั้งใจของเราเนาะก็ให้แฟนคลับทุกคนอนุโมทนาร่วมกันแล้วกันเนาะก็ไปร่วมสร้างซื้อพัดลมถวายท่านเพราะว่าอากาศร้อนบนเขาอะค่ะอากาศร้อนมากอาจารย์ไปเห็นท่านเอาน้ำอะค่ะพรมพื้นเพื่อให้ลดความร้อนลงก็อืมโอกาสไว้ว่าถ้าไปอีกจะ นำไปถวายพอดีไปดูเรื่องของพระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมก็เลยแวะเอาไปถวายท่านด้วยก็สาธุอนุโมทนากับแฟนคลับเราทุกคนนะคะก็ประมาณนี้สำหรับ สมาชิกที่อยากจะเข้า วี ไอ พี ของเรานะคะเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นหมายเศรษฐีซึ่งสามารถมีตัวเลขขึ้นได้ด้วยนะคะเวลาท่านสวดมนต์แล้วท่านสังเกตดูค่ะจะมีตัวเลขขึ้นนะคะด้วยอานิสงส์ของผลบุญที่คุณทำนั่นเองเนาะนะคะหนึ่งเส้นจะได้ วี ไอ พี ของอาจารย์ต่ายสามงวดนะคะได้ส่วนลดของอาจารย์ต่ายจากราคาป้ายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ยังได้ สูตรนะคะสูตรในสูตรสามตัวค่ะที่เมื่อกี้อาจารย์โพยให้ดูเมื่อกี้เนี่ยนะคะสามตัวเนี่ย อีกสูตรหนึ่งอีกหนึ่งสูตรนะคะ รวมไม่ถึงแล้วก็ถ้าเกิดท่านบูชาสามเส้นอาจจะเป็นหยกเขียวนะคะหินถูกหวยนะคะหยกน้ำผึ้งนะคะ หยกขาวกำไลนิลนะคะปีเสียเปลี่ยนสีก็ตามหรืออะไรๆก็ตามพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งเข้าไปให้ดูนะคะสามเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายสิบงวดได้อ่า อ่าได้สูตรหนึ่งและก็สูตรสองด้วยส่วนลดอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะได้สิบงวดนะคะประมาณนี้เนาะอยากได้อย่างไหนแบบไหนทักดังเข้ามานะคะแล้วก็ตอนนี้เลขเด็ดตาทิพย์ลดจากราคา สองพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะเพราะเข้าไปครึ่งปีแล้วก็เลยลดเลยเสียทีเดียวนะคะประมาณนี้เนาะอยากได้ก็ทักไลน์นี้เลยค่ะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก และ ไอ ดี ไลน์ หก สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า ค่ะพิมพ์คำว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปให้ไปพิจารณานะคะนะแล้วก็ถ้าท่านอยากจะได้เลขเด็ดตาทิพย์ปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์นะคะเป็นแนวทางในการเลือกเล่นก็ พิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินหรืออยากจะตรวจเช็คดวงชะตาก็พิมพ์คำว่าขอขอดูดวงนะคะหรือถ้าอยากจะเข้ากลุ่มลาวนะคะตอนนี้อาจารย์ให้เข้าฟรีไม่มีเงื่อนไขใดๆเอ่อไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่มีเงื่อนไขว่าทำตามกติกาทำได้เข้ามาทำไม่ได้อย่าเข้ามานะคะประมาณนั้นแล้วก็ สำหรับการเช็คเบอร์โทรศัพท์ตึ๊ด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 ว่าเบอร์นี้ดีไหมนี่เบอร์หกเก้าสองแปดดีไหมเบอร์อย่างนั้นดีไหมเบอร์อย่างนี้ดีไหมอยากได้เบอร์อย่างนี้ทักไลน์เข้ามาค่ะนะคะเอ่อเอ่อหรือโทรเข้ามาก็ได้เอ่อโทรเข้ามาถามว่าเบอร์เนี้ยที่ใช้อยู่ดีไหมอันนี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใช้เบอร์นี้แล้วจะเกิดปัญหาอะไรกับครอบครัวเกิดปัญหาเรื่องของการการเงินหนี้สินบางท่านโทรเข้ามาค่ะนะคะถามว่าทำไมไม่เคยถูกหวยเลยเฉียดไปเฉียดมาไลน์ปิ้งกังกังเข้ามาอ่าก็ต้องบอกอย่างนี้ค่ะเหตุผลที่มันไม่ไม่เคยได้เนี่ยเพราะว่าบางทีมันมีเลขสองเจ็ดมั่งนะคะอยู่ในภพกรรมะมั่งเลขนู้นเลขนี้เลขหกเจ็ดความรักก็ไม่ราบรื่นดีอ่าหวานอมขมกลืนสิ้นสตูเห็นหน้าแล้วอยากฆ่ามัน <laughs> ประมาณนั้นเลยนะคะประมาณก็สามารถเข้ามาตรวจเช็คได้ฟรีนะคะในส่วนนี้สำหรับท่านที่อยากเข้าลาวตอนนี้เปิดรับสมัครนะคะท่านอยากเข้าลาวอันนี้แจกหวยลาวฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ทำตามเงื่อนไขที่อาจารย์แจ้งไปนะคะประมาณนั้นแล้วก็ อนาคต มีเกณฑ์อยู่แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเอาไว้มันถึงเกณฑ์แล้วค่อยพูดดีกว่าพูดไปสองทะเบียนยิ่งเสียตะมึงทองนะคะประมาณนั้นเลยเนาะก็สามารถกิ้งกังเข้ามาหาอาจารย์ต่ายได้นะคะส่วนหวยงวดนี้นะคะวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้าตัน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 มาแล้วค่ะนะคะสำหรับการรอคอยเนาะนะคะเลขที่อาจารย์ให้งวดนี้คือห้าหกเจ็ดนะคะเลขวิ่งของเราคือห้าหกเจ็ดเลขที่จะเอาไปวินด้วยก็คือหนึ่งแปดสองสี่นะคะวิธีการจับจับยังไงห้าหนึ่ง ห้าแปดห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าเจ็ดค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะเลขหกเอาไปวินหกหนึ่งหกแปดหกสองหกสี่หกห้าแล้วก็หกเจ็ดค่ะอีกตัวหนึ่งค่ะเลขเจ็ด เจ็ดอะไรเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสี่ค่ะนะคะลองดูว่าเราจะ เฮงๆปังๆในงวดนี้ไหมอ่ะลองจับดูนะคะหนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture หนึ่งสองสาม capture โอเคค่ะน่าจะเพียงพอกับการแคปแคปหน้าจอไว้นะคะก็เผื่อเป็นแนวทางเป็นลู่ทางในการเสี่ยงโชคนะคะชั่วโมงนี้ทำอะไรก็ได้ขอให้ได้เงินอ่าเราพูดอย่างนี้เลยนะคะประมาณนี้แล้วก็ท่านใดอยากจะร่วมบุญก็ขอเชิญนะคะก็ยังมีบุญอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะตอนนี้ก็คงอาจจะไปเร่งสร้าง อะไรนะทำเพิ่มเติมมาค่ะนะใครอยากเริ่มร่วมก็เชิญเนาะแล้วก็มีการบวงสรวงเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนึงตอนนี้ยังไม่ได้รับการ confirm มาก็ยังไม่บอกนะคะประมาณนี้เนาะก็ร่วมบุญมาเรื่อยๆได้ค่ะก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆในรอบนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็รวยรวยรวยให้เข็ดไม่รวยไม่เลิกค่ะแล้วก็ ที่ที่ลืมไม่ได้ก็คือการขอกำลังใจ <laughs> การขอกำลังใจก็คือการกดไลค์นะคะกดไลค์เพื่อเป็นการส่งเสริมหรือให้กำลังใจพวกเราได้ผลิตผลงานดีๆออกมานะคะกดแชร์เป็นสัญลักษณ์ลูกศรโค้งๆอย่างนี้นะคะเพื่อเป็นการบอกบุญให้เผื่อคนที่เขายังไม่มีแนวทางที่จะเลือกเล่นก็สามารถเข้ามาตรงจุดนี้ได้นะคะและกด กดติดตามหรือ subscribe ที่มีระฆังสามสองขีดนะคะมันกดปุ๊บมันจะขึ้นระฆังสามลูกใช่ไหมคะให้กดระฆังลูกบนที่เขียนว่าทั้งหมดนะคะเพื่อให้มีการแจ้งเตือนทั้งหมดที่มีการลงคลิปของอาจารย์ต่ายเพื่อเวลาคลิปอะไรมาจะได้ไม่พลาดโอกาสนะคะก็ขอให้เฮงๆปังๆในงวดนี้เนาะนะคะโอเคนะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตตอนนี้กี่โมงแล้วหนอ อ่าน่าจะออกแล้วเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตไปเปิดดูโพย นะคะอ่าหน่อย วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ฮานอยเฉพาะกิจออกห้า ห้าเจ็ดสอง นะคะเลขเด่นของเราก็มาเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวอาจารย์ไปก่อนดีกว่านะคะแล้วก็เดี๋ยวไปตามคลิปดูกันเอาเองแล้วกันเนาะวันนี้อาจจะต้อง bye bye สำหรับในวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกับพวกเราทีมงานอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะวันนี้ bye bye แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ